สวัสดีครับเราอยู่ช่องภูมินะครับมาดูเจ้าผลนะครับที่ภูมิเลี้ยงไว้
เฮ้ยนกที่ภูมิเลี้ยงไว้เหรอ
ใช่ครับ
เชื่องเหรอ
ใช่
ไหนดูดิ บอกที่ภูมิบอกว่าจับหัวลูบหัวได้เลยเหรอ
จับหัวลูบหัวได้นะครับ
เฮ้ยลูบหัว
มันไม่หนีไปไหนเลย
เฮ้ยเขาเชื่องเลยเหรอ
ใช่ตัวเล็กก็ได้
เฮ้ย โคตรเจ๋งเลย
ตัวใหญ่ก็ได้ นี่นะคะนก
ชื่ออะไรอ่ะมันชื่ออะไร
มันชื่อว่าเจ้าผล
อ๋อโอเค
คือรังมันเป็นตะกร้า
อืม
ส่วนใหญ่รังมันจะเป็นแบบ โค้งๆวงกลม
อืม
แต่นี่มันมาทำรังตรงตะกร้า
ภูมิทำไว้ให้มันไม่ใช่เหรอ
ใช่
เอาแขวนไว้ให้อะ
ปกติเราต้องทำแบบนี้ดีกว่า
อ๋อไม่ได้เดี๋ยวลูกมัน
เดี๋ยวลูกมันตก
กลัวไง ลูกมันตก
ใช่ เดี๋ยวลูกมันตก
นี่ครับเชื่องมากเลย มี3ตัว
ใช่ อีกตัวหนึ่งก็เป็นลูก อีกตัวหนึ่งก็เป็นลูกเหมือนกัน อีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวพ่อ
โอเค
บ๊ายบาย สวัสดีครับ